ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้
ขอบคุณพี่น้องจากสปปลาวด้วยนะคะ
วันอาทิตย์ที่ 16 ของเดือนกุมภาวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะเข้าร่วมในการประกวดโคกระบืออยู่ที่อบท.ศรีสุข ของตำบล
ผู้สาวอำเภอนางรอง
ศรีสุข นะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ถูกความมนมอง ครอบครองมานาน
พี่น้อง นะ ที่เลี้ยงโคกระบือตอนนี้ก็ได้นำโคกระบือเข้ามาสู่ในงานเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยว
ผู้ คนไกลอายบ่ยัง
ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็จะเดินเก็บบรรยากาศนะครับ
เบิ่ง หมายเลข 24 บ่มีรถอายผ่าน
ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ให้โคกระบืออาบน้ำ
ลอยทง
จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะลงทะเบียน
ไป ใจอยู่
ครับตอนนี้โอ้โหมีแต่
ก่อน ขาหมู
กระบือพันยักษ์เลยฮะพันยักษ์นะ
น้ำตา
ทางนู้นก็จะเป็น
ทุก
ควายเผือกนะควายเผือกด้านนู้นนะ
รองทุกคราเกือบปีแล้วอาย
ครับเดี๋ยวทีมงานเราก็จะเก็บบรรยากาศนะในจุดลงทะเบียนตรงนี้นะจุดลงทะเบียน
สัญญาน้องใจ เป็นจังใด
ตัวเท่ากับช้างนะพี่น้อง
มีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอเรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้ยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ
ผาแดงมาจาก
คนดี
อำเภอไหน
วนเวียนมา
จังหวัดไหน
เอามาจากจังหวัดอุทัยครับ
ทวน
มาจาก
ผู้บ่าว
จังหวัดอุทัยธานี
คนไกลอายใจดำผู้
นะครับ โอ้โหอย่างอลังการเท่ากับ
บ่สาวบุรีรัมย์
ช้างนะเท่ากับช้างเลยฮะ
คอยทางอาย
ไม่ธรรมดาละควายตัวนี้นะ
อยู่นางรอ
เขาเรียกว่า อภิ ควาย
คอยทางที่นางรองนะคะ
อภิควาย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียนที่พี่น้องเดินทางมาก็มาจากอุทัยธานีนะครับ
เป็นจังใด
เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บบรรยากาศแต่ละบูธแต่ละบูธที่พี่น้องได้เดินทางมา
ไม่มีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอเรืออาย รถข้า
ครับอีกตัวหนึ่งครับ
สี
สวยงามมากครับโอ้โห
คนดี หวนคืน
สุดยอดครับ นี่เป็น ชื่อ สร้างฝันครับ
เข้าไปถามดิ
มาจากหนองบัวลำพู
มาจากไหนอะไรชื่ออะไร จะไปเดินต่ออย่างเดียว
ครับนี่ ตัวนี้มาจากไหนครับนี่ อุบลวะ
อุบล
ซื้อหยังนี่ สร้างฝัน โอ้ตัวใหญ่เนาะน้ำหนักเท่าไหร่ครับนี่ 1,500 ตัน5 1.5 โอ้1.5 ตันนะครับ
น้องอยู่ท่าทอง
ชื่อเจ้าสร้างฝันครับมาจากอุบลครับโอ้สวยงามครับวันนี้
อยู่มาหลายปี
ส่งเข้าประกวดด้วยครับ
บ่มีผู้ชายหมายปอง บ่ฮู้
จากไหนครับนี่
มาจากพิบูลครับผม
เพชรบูรณ์
พิบูลเจ้ากล้วยหอม
อ๋อเจ้ากล้วยหอมครับสวยงามโอ้ เป็นเพศผู้เนาะเพศผู้
นะครับ
เพศผู้หรือเพศเมีย
เพศผู้ครับผม
เพศผู้โอ้น้ำหนักเท่าไหร่นี่
น้ำหนักตัน 2ครับ
ตัน2โอ้ 1.2 ตัน สุดยอดครับสุดยอด ฝั่งนี้ก็มาจากนะครับ อ๋อ ครับนี่มาจากไหนครับนี่
มาจากพิบูลครับ
พิบูลครับโอ้ชื่ออะไรครับตัวนี้
มหาสมุทรครับ
มหาสมุทรโอ้อายุกี่ขวบแล้วนี่
นี่2 ปีกว่า
2 ปีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ โอ้ครับครับ ครับนี่คือ กระบือที่จะมาเข้าร่วมประกวดในวันนี้ครับมาจากพิบูลนะครับโอ้ครับสวยงามครับ ครับนี่
กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์เนาะโอ้
เมตตาฟาร์มกาฬสินธุ์นะครับ
ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อเจ้าหยกขาวกับเจ้าเหนือนาม
โอ้ครับครับอายุกี่ขวบแล้วนี่
อันนี้2 ปี 3 เดือนอันนั้น3 ปี 1 เดือน
โอ้ครับ
เกือบ2 ตัวแต่ตัวหนึ่งตัวในรูปมันไปอาบน้ำอยู่สิงหา
ครับโอ้เจ้าสิงหาครับสามี
เจ้าสิงหา มาจากเมตตาฟาร์มกาฬสินธุ์เรา
หาครับเนี่ยโอ้ครับเป็น ควายเพศผู้
เหนือนาม
อ๋อนี่ เจ้าเหนือน้ำ
สิงหาโตแล้วในรูปตัวเล็กอยู่
ครับ ตัวนี้หนักตัน 3เนาะ ครับที่มาจากไหนครับนี่
จากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะโอ้ขอนแก่นบ้านเฮา โอ้ อันนี้ ตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวเมียครับ
อ๋อซื้อหยังเนาะ
เมฆลาครับ
เมฆลาและตัวนี้ล่ะ
ไอยาลา
อายาลาโอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย หนักจากกิโลนี่ <laughs> ตันซีโอ้ครับนี่เจ้า
ตัน 4ครับ
อายาลาครับสวยงามครับเป็นควายเพศผู้ สีดำ ที่จะมาร่วมงาน ประกวด โคกระบือสวยงามแล้วก็โคภูแฟนซีวันนี้ครับที่ อบต.ศรีสุขอำเภอศรีรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ ก็เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ โทษครับมาจากไหนครับนี่
มาจากปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีเนาะตัวนี้ ชื่ออะไรนี่
โก้เมืองเพชรค่ะ
โก้เมืองเพชร
ค่ะ
เพชรผู้เนาะ โอ้ สวยงามมากครับบึกบึน เป็น กระบือเผือกเนาะ โอ้น้ำหนักกี่กิโลครับนี่
ประมาณตัน 5 ตัน 6ได้แล้วค่ะ
ตัน 6โล โก้เมืองเพชรครับมาจากปทุมธานี เดินทางมาถึงนานยังครับนี่
มาถึงเมื่อคืนนี้ค่ะ
มาถึงเมื่อคืน
ค่ะ
โอ้ครับ ตอนนี้ก็ให้เขาพักผ่อนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ช่วงสายๆหน่อยก็จะส่งเข้าประกวด
ค่ะ
โอ้ครับวันนี้ก็ทาง ฟาร์ม โคกระบือจากหลายๆจังหวัดครับก็ได้มาร่วมงาน ประกวดโคกระบือสวยงามแล้วก็แฟนตาซีครับของอบต.ศรีสุขวันนี้ครับ เจ้านี้ก็เดินทางมาจาก ปทุมธานีครับ โก้เมืองเพชรครับ เพชรผู้น้ำหนัก
อันนี้ค่าตัว18 ล้านค่ะ
ค่าตัวโอ้ครับ18 ล้านครับ โอ้ครับครับสวยงามครับ มาจากไหนครับนี่
จากอินโดฟาร์มร้อยเอ็ดครับ
อินโดฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับโอ้ครับ เป็น มาร่วมประกวดด้วยครับวันนี้จาก อินโดฟาร์มร้อยเอ็ดครับ เป็นควาย รุ่นนะครับอายุเพิ่ง กี่ขวบแล้วนี่ อันนี้มาจากไหนครับนี่
จากไอ้บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์โอ้ครับ
พี่เรามาจากไหนนะครับ ปราจีนครับ
ปราจีนโอ้ครับนี่มาจากปราจีนเนาะ ครับเป็น ควาย กี่ขวบแล้วครับนี่ ต้น
ถามพี่
กี่ขวบแล้วเนี่ย
อันนี้17 เดือนครับ
อ๋อ17 เดือนเนาะเพชรเมียนะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ชื่ออะไรครับนี่
หนึ่งมณีครับ
หนึ่งมณีครับอ๋อครับ มาจากปราจีน ครับ อันนี้มาจากไหนครับ
ยโสครับ
ยโสบอกโอ้จะชื่ออะไรนี่
ปังปังครับ
ปังปังเพชรผู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อายุกี่ขวบแล้วนี่
ตอนนี้31 เดือนครับ
31 เดือนเนาะน้ำหนักนี่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะประมาณตันกว่าแล้วนะ โอ้ครับสวยงามครับก็ปังปังครับนี่คือปังปังครับมาจากร้อยเอ็ด นี่มาจากไหนครับนี่
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครโอ้ครับชื่อน้องอะไรนี่ <laughs> เพชรสิงขอนเป็นเพชรผู้เนาะ
เพชรสิงห์คอนครับ เพชรบุรีครับ
โอ้ อายุกี่ขวบแล้วครับนี่
3 ปี 2 เดือนครับ
3 ขวบเดือนน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณตันสอง
ตันสองโอ้นี่ก็ส่งเข้าประกวดเหมือนกันครับวันนี้จาก ทีมงานสมุทรสาครครับน้องเพชรสิงขอนครับเพชรผู้ สวยงามครับตามตำรา ก็ได้มาร่วมงาน ประกวดโคกระบือสวยงามและ แฟนซีของอบต.ศรีสุขด้วยครับวันนี้ โอ้ครับเป็น กระบือตัวผู้ที่มีลักษณะสง่างามครับโดยเฉพาะเขาครับเขาก็ใหญ่มาก เพชรสิงขรครับเพชรสิงขรจากสมุทรสาคร นี่มาจากไหนครับ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูเนาะโอ้เป็น ควายเผือกเพชรผู้เนาะ ครับชื่ออะไรครับน้องนี่
แก้วพญา
น้องแก้วพญาโอ้ เดินทางมาถึงเมื่อคืนเนาะ
ครับผม
เลยกำลังพักผ่อน ก่อนจะเข้าประกวดวันนี้ โอ้ครับสวยงามครับดูครับลักษณะ แข็งแรงบึกบึนโอ้ แก้วพญาครับจาก หนองบัวลำพูครับ นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาแต่อุดรครับ
มาแต่อุดรติโอ้ ซื้อหยังนี่
บุญเลิศครับ
บุญเลิศเพชรผู้เนาะ อายุจักขวบแล้วครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อายุจักขวบแล้ว
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือน น้ำหนักเท่า น้ำหนัก
กว่า
ตันกว่า โอ้ครับสวยงามสวยงามครับวันนี้ก็ได้มา ร่วมงานประกวดโคกระบือสวยงามแล้วก็แฟนตาซี ของอบต.ศรีสุขครับมาจาก อุดรธานีครับ ทีมหนึ่งครับที่มาร่วมงานครับจากส.สมานมิตรฟาร์มครับขอนแก่น ครับก็มาร่วม ประกวดด้วยครับเดี๋ยวจะเป็น น้องๆกระบือน้องๆควายครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับ การประกวดก็จะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าครับ งานประกวดโคกระบือสวยงามและก็ แฟนตาซีครับของอบต.ศรีสุขครับวันนี้ทีมงานจากส.สมานมิตรฟาร์มครับ ก็ได้ส่งเข้าประกวดครับหลายตัวเลยครับวันนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย เพชรคีรีน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ โอ้ตันหน่อยๆครับ แล้วตัวนี้ครับนี่น้อง
ตันสอง
นี่ชื่ออะไรครับนี่
ทองขาวครับ
ทองขาวครับทองขาวครับ มาจากสมานมิตรฟาร์มครับส.สมานมิตรฟาร์มขอนแก่นโอเคครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงานประกวดโคกระบือสวยงามแล้วก็โคกระบือแฟนซีครับ ของอบต.ศรีสุข วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มีโอกาสได้มาเก็บ บรรยากาศ ช่วงก่อนจะเริ่มการประกวด โคกระบือประจำปี 2568 ครับของอบต.ศรีสุข ครับนี่คือบรรยากาศของยามเช้าๆครับพี่น้อง ผู้ รักในโคกระบือก็ได้มาสู่ร่วมเข้าประกวดกันจากหลายๆจังหวัดครับงานแบบนี้ก็เป็นครั้งของขอนแก่นครับขอนแก่น มาจากไหนครับเนี่ย
ลำลูกกาครับคลอง13
อ๋อลำลูกกาครับปทุมธานี
ใช่ครับ
ครับนี่ก็ส่งเข้าประกวดด้วยครับนี่น้องนี่ชื่ออะไรครับ
บิ๊กภูผาครับ
บิ๊กภูผาเพชรผู้นะครับ
เพชรภูครับ
โอ
คู่แรกครับ
้ ครับสวยงามครับสวยงามครับเพชรภูผาครับจากลำลูกกาปทุมธานีครับ นี่ครับ ก็ส่งเข้าประกวดเช่นกันครับ เป็นควาย เรียกว่า ครับ อันนี้ มาจาก สารคามครับน้องชื่ออะไรครับเนี่ย เพชรสารคามโอ้ครับจากเพชรสราวุธฟาร์มครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานประกวดโคกระบือสวยงาม แล้วก็เป็นตะซีของนะครับ
ครับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 16 ของเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้เราก็ มา ถ่ายทำนะครับก่อนที่งานจะเริ่มนะก่อนประธานจะมาเราก็มาเก็บบรรยากาศนะเป็นถ้วยรางวัลนะ ถ้วยรางวัลมากมายครับ มีหลายชนิดนะครับ ที่จะเตรียมมอบให้แก่พี่น้องที่นำโคกระบือมาประกวดในวันนี้ก็จะมีการประกวด โค ตกแต่งนะตกแต่งประดับประดานะครับก็จะมีรางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับคือรางวัลชมเชยในการ ที่จะทำโคกระบือสวยงามตกแต่งนะปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษนะที่ท่านนายก อบต.ศรีสุขท่านบุญร่วมท่านก็ได้ คิดไอเดียขึ้นมานะครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับก่อนงานจะเริ่มนะครับเดี๋ยวเราพบกันครับ รอท่านประธานสสล้ำเลิศภูพัฒนโชติ เดินทางมาถึงนะครับสสเขต6เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทำต่อครับสวัสดีครับ